สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ Road to Dragon นะครับ เส้นทางสู่มังกร มาลองดูกันดีกว่าว่าเกมจะเป็นยังไง อันนี้อะไรเอ่ย ให้เลือกอาชีพ ใช่ปะใช่ด้วย ก็จะมี4อาชีพ Water Archer Fire Swordman Light Wizard แล้วก็ Dark Spearman โอเค ผมเอาเป็นเฮ้ย Dark Spear ดีกว่าดูครึมๆดิ ใครก็ไม่รู้ มาตั้งชื่อ โอเค ชื่อของผมเนี่ยแหละ โหลด Data รอแป๊บนึง โอเค มาแล้ว เฮ้ย ลูกเกมน่ารักดีอะ มาแล้ว โอเค ให้กดตรงนี้ครับ เป็นคล้ายๆกับบล็อกครับ อ๋อ เป็นเส้นทางการเดิน ก็กดลงไปครับ เพื่อเอาของ โอเค แล้วก็เราก็ต้องคิดแล้วว่า ต้องกดข้างบนข้างล่าง กดไหนวะ อันนี้ ต้องเก็บพวกกล่องสมบัตินะ แต่ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย ลง ตรงนี้ปะโอเค ตรงนี้ สู้กับมังกรแล้ว ก็จะให้เป็นกด ไงอะ อะไรอะ ไม่รู้อะ อ้าวตายแล้ว เฮ้ย ตายง่ายจัง หรือเราโหด เราคงโหดนั่นแหละ งงครับ บอกตรงๆ ไม่รู้เรื่องเลย โอ้โห โหลด 1 ถึง 27อะ มาหลังจากเราโหลดเสร็จได้ level up มา โอเค ข้ามไป โหลด please wait continue to the game server โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ ของรางวัลประจำสัปดาห์ หรือแบบของรายวัน ว้าว โอเค ข้ามไป เราไม่สน เรา skip แล้วครับ โอเค ลุยครับ อันนี้เป็น dungeon เป็นเกมลงดันนะ มา ไอ้มึนๆนี่อีกแล้ว เป็นขาวๆนี่ก็กดไปก่อนนะ ครับ ต่อสู้ครับ อะไรก็ไม่รู้ ไม่มี ดึงไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ โอเค อันเดียว โอเค อันเดียวก็ตาย สบายสบาย โอ้โห เหลือหนึ่ง โอ้โห 1 turn โอเคเราก็ลากเป็นอย่างนี้ ลากตามเขาอะไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร เขาให้ลากเราก็ลากไป มาเจอมังกรอีกแล้วตัวเดิมมั้ยเนี่ย นะนี่ เรียบร้อยเลย นั่นอ้าว network อ้าว สงสัยเน็ตจะมีปัญหาละ ออกไปโอเค continue ต่อครับ เสียงเพลงขึ้นแล้ว โอเค ข้ามไปเลยครับ มาเรามาลงดันต่อนี่อะไร นี่เหมือนแบบเป็นทีม จัดทีมได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งทุกทีมก็เหมือนกันหมดเลยจะให้จัดทำไมเนี่ย โอเค ลุยแล้วครับ นะกดนะ โอ้โห คุ้นๆเหมือนเดิมไหม อันเดิมไหมเนี่ย อันเดิมมียิงด้วย อ้าวแล้วตะกี้เราไม่ได้ผ่านแล้วเหรอ ให้กดตามเขาห้าม เปลี่ยนนะ ห้ามคิดเองนะ อันนี้ก็เดิน เบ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 เราผ่านไปแล้วรอบหนึ่ง โอเคเน็ตไม่หลุดเหมือนเดิม ได้แล้วมั้ง ได้ตัวละครมาใหม่อะ ว้าวอะไรก็ไม่รู้โอเคผ่านไป ชิปเลยครับ กดตามเขาไปก่อนครับ เขาบอกจะให้แบบ ใส่ตัวละครปะ อ๋อกินนะ Evo Evolution นะ ได้มา แตกต่างจากอันไหน ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ตัวละครน่ารักดี มา เรามาลุยต่อครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เราสามารถเปลี่ยนแปลงไง อ๋อ นี่ไง เราสามารถเปลี่ยนทีมได้ นะ ดูดิ ทีมเรามี3ตัวครับ เปลี่ยนไม่ได้ครับ แล้วก็มีเพื่อนอีกตัวหนึ่งเลเวล80นี่เราใช้เพื่อนจนแบบ ยาวๆเลยได้นะ ยาวๆครับ เราหนีมันได้ป่ะเนี่ย แบบเราเบี่ยงเบนเงี้ยไม่ไปเจอมันอะ เนี่ยเราก็ตรงยาวๆเลยเราไม่ต้องสู้กับมัน เอายาวๆเอายาวๆเอาไกลๆ นี่โอเค นี่เอาไว้ใช้ skill เสริม 60,000 แล้วจะตีทำไม Level up โอ้โหยาวๆโอ้โหครับเลเวล5นะครับ ได้เงินได้ตัวละครใหม่ I can't believe it โอเคลุยต่อครับ เราได้ตัวละครใหม่เนี่ยเราลองเปลี่ยนดู ตัวนี้เห็นไหมเลเวลตั้ง11โอ้ โอเค ไปลุยกัน ลุยอย่างนี้ครับ โอเคอ๋อมันนับตาด้วยครับโซครับ แต่ละ turn อะไรประมาณนี้ เจอแล้ว เหลือแค่ตัวเดียว ตี 3,000 กว่าทีเดียวตาย เจอบอสละ แบบนี้ได้โอ้ ไม่ยักก็ตายโอเค damage 66,000เกมนี้ทำไมมันตีแรงจัง แล้วแบบเราแบบเป็นตัวแบบพระเอกอะไรอย่างนี้เราก็เลยต้องตีแรงๆ เลเวลขึ้น ได้ตัวใหม่มาอีกแล้ว มา จอยโนเวเอาชัวร์ไปไง Summon นะ เราจะเปิดตัวนะครับ จะได้ตัวอะไรดีๆหรือเปล่า รอแป๊บนึงครับนะครับจับครับ เอียงได้ปะเดี๋ยวลุ้น เฮ้ยอะไรนะเวทสีทองด้วย ตัวอะไรเนี่ย โอ้เลือด 5,000 กว่า AT นี่น่าจะเป็น Attack 2001 RE นี่ไม่รู้เหมือนกันนะ ข้างล่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้มาเรามาลองใช้กันดีกว่า นะครับแผนที่ขึ้นมาละ อันนี้เราต้องแบบโซโล่เดี่ยวแล้วมั้งเนี่ย นี่ อันนี้ให้เลือกเพื่อน เอาเพื่อนแบบโหดๆอันไหนเลเวลเยอะสุดเราเลือกอันนั้น เปลี่ยนตัวกันไหนเราได้อะไรมาโอ้สีทองนะสีทอง อันนี้มันเก่งไหมเนี่ยมัน ไปได้อยู่มั้ง มาเรามาลองฝีมือของตัวใหม่ที่เราได้มา ถ้าไม่ดีนี่ขายทิ้งอ่ะ เดี๋ยวเราเดินหลบได้ปะเดินยาวๆเลยนะตรงไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวซึกแซกก่อนซึกแซก นี่ซึกแซก แล้วก็เจอไปเก็บไม่ได้ เก็บได้เนี่ย เราต้องทำอะไรอ่ะ เราไม่ต้องทำอะไร ข้างล่างลงยังไงวะนี่ลง โอเค แล้วก็ อันนี้เดินเหมือนกันแล้วมีเดินลงปะ ไม่มีให้เดินลงอ่ะงั้นเรา ตรงยาวๆอ่ะนี่เราตรงไปนี่เลย เฮ้ยเราได้อะไรมา เฮ้ยเรามีต้องตรงยาวๆมีกล่อง ได้อีกกล่องแล้ว นั่นได้2อันแล้วนั่นแล้วเราตรงยาวๆเลย สบาย นี่เราก็กดจะสู้กับบอสเลย มั่วหมดอะไม่รู้เหมือนกันอะไร เราก็ได้อีกตัวหนึ่ง โอเค เลเวลเต็มเหรอ rank up ในตัวอะไร ได้ซ้ำ ตัวนี้ล่ะสีมันดูแบบ แตกต่างจากตัวอื่นน่าจะต้องเป็นตัวดีๆ เฮ้ย ตัวอะไรนี้ โอเค ให้ของขวัญเพื่อน เรามาดูตัวใหม่กันดีกว่า ไหน นี่ครับ มีตัวนิวมาใหม่อะนี้ตัวที่เราได้มาแล้วตัวนี้ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด อันนี้มันแบบเหมือนแบบ จัดไว้แบบ ไม่ให้เรา ไปกดผิดขายอะไรอย่างนี้ โอเค summon อะไร7สามารถเปิดได้7อันเหรอ โอเค เรามาลุ้นกันดีกว่า นั้นเราได้หนังสือ คล้ายๆตัวเดิมเลย เหลือ600ครับใช้ทีละ100ไอ้ summon เล็กเนี้ย ได้ดาบมาครับ ดูมืดมนนะ จัดไปต่อครับ เกมนี้นี่โหลดนานจัง โหลดทุกอันเลย สงสัยเน็ตแถวบ้านผมไม่ค่อยดี โอเค เราได้มา4ตัวแล้วเราพอก่อนเราไปลุยกันก่อนดีกว่า อ๋อมันต้องผ่านแบบ ไอ้นี่ด้วยแม้มังกร ผมได้แค่ทองเงินเองอะไม่ได้ไม่ได้เราต้อง perfect เท่านั้น เราเลือกตัวเก่งๆมาเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก เหมือนแบบ ถ้าเราแบบ ต้องได้สีทองนี่เราต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันปะ แบบเราต้องฆ่าทุกตัวที่ขวางหน้า เนี่ยเราต้องขึ้นไปข้างบน แล้วเราก็ต้องไปเจอมัน เดินแค่นิดเดียวก็น่าจะเจออย่างนี้ โอ้โหตี 13,000ไม่รู้เรื่องมันเท่าไหร่นะ เดินชนมันเรื่อยๆทุกตัว ซัดหมดอะอะไรขวางหน้า ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นนาน ได้มาอีกแล้ว กล่องทอง ได้แต่เวทแฮะ ข้างบนข้างบน เฮ้ยกล่องทองผ่านไป เอาจริงๆกดบล็อกเดียวก็ได้มามั้งเนี่ย ก็น่าจะฆ่าได้ละ เราลองกดบล็อกเดียว เอา โอเคเห็นไหมง่ายๆแล้วเราก็ลงไปเจอมัน ตรงดิ่งนะครับ นี่ฟาดไม่เลี้ยง เก็บกล่องนะ โอเคโหของเต็มของเต็มนิวอันนี้อะไร กระเป๋าเต็มเราต้องโยนทิ้ง1อัน โยนอันนี้ไป เฮ้ยเราลง เจอหนึ่งโอเค ชิวๆอ่ะเต็มอีกแล้ว เอานี้ออกไป เพิ่มแล้วกันเห็นสีแบบ ดูแบบไม่ไฮ เท่าไหร่ อ้าวกล่องเต็มอีกแล้วอ้าวนี่เอาไป อ๋อมันเก็บได้5อันในกระเป๋า Level up รัวรัว ได้ตัวอะไรได้ตัวเหมือนเดิมเลย ตัวเหมือนเดิมทุกตัวเลย นี่เราได้สีทองมาแล้ว เอาล่ะ เราต้องเล่นเคลียร์แบบ perfect ครับ ในรันต่อไปเราก็ต้อง perfect เราต้องเก็บ perfect ทุกตัวทุกดันแล้ว เพื่อโชว์ว่าเราเนี่ยเทพ เก็บไอ้นี่ก่อนเลย อ๋อมันเป็นกล่องแบบเพิ่มเลือดอ้าวเดินเลย ไม่เป็นไรกลับมาดีกว่า โอเค ไอ้หนูข้างหน้าชะตาขาดละเดี๋ยวไม่มีขึ้นโอเคขึ้น ตรงยาวๆนี่ชะตาขาดแล้วเองอะ อ้าว อ้าวอ๋อเราไม่มีตัวดาบเอ้ยเราไม่มีตัวธนู เดี๋ยวเอาเป็นดาบนี่แล้วกัน โอเค อ๋อแล้วเราไม่มีตัวอาชีพนั้นๆมันเราก็ไม่ได้ใช้ ก็โง่ตั้งนาน โอเคอย่างนี้ เดินยาวๆเดินยาวๆ เฮ้ยข้างหน้า เดี๋ยวตรงเล็กๆโอเคลงด้วยนี่เก็บให้หมดเลย เฮ้ยข้างล่างกล่องทอง เฮ้ยไม่มีให้ลงแล้วว่า ทำไงดีเราเดินไปแล้วกัน เอามาเป็นทางเชื่อมได้ ตรงยาวๆ เจอหมูป่า หมูป่าหมูป่าเราต้องกดให้หมดเลย ยืดไม่ได้อะได้แค่เนี้ย ตายแล้ว สรุปไม่มีอะไรท้าทายเลย แบบตีตายทุกตัวเลย เราได้สีทองไหมเนี่ย ได้อะไรแรงทอง เดี๋ยวอัพอีกแล้ว นั่น พี่ผมเขียวฮะ ตัวใหม่นะตัวใหม่ อ้าวโหลดเลย รอไป เฮ้ย ดูแบบเท่อะ นั่น ได้สีทองด้วย ตัวเต็มอะ ตัวเต็มเราต้องขายหรือต้องทำอะไรสักอย่าง ผมเอาเป็นกินดีกว่า อีโวใช่ไหม ตัวนี้ โอเคมา level max แล้ว ตัวนี้แล้วกัน เต็ม เหมือนเราต้องแบบกินก่อน level up กินเพื่อ จะได้ level up เราค่อยไป อีโว เหมือนตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษปะ ไม่พิเศษแล้ว เหมือนเดิม ไม่ได้ต่างอะไร EP ให้น้อยด้วย ไม่รู้เอามาทำอะไร เราเป็นตัว กินมั่วอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้ เนี่ย กินให้หมด โอเค เลเวลเต็ม30 ซิจะได้เท่าไหร่ อัพ2เวล หมดไป6ตัวได้2เวล โอเค ไม่เป็นไร แต่จะรู้ว่าตัวไอ้เงินนี่มันทำอะไรได้อะ มันไม่เก่งด้วยอะตัวเนี้ย แต่มันให้ EXP น้อยมากเลยอะ มันให้500เองอะ ไม่เอา จับไปก่อน ประหยัดเงินไว้ เงินมีตั้ง120,000แล้วด้วย ดูขวาบนนะ นี่แล้วเราจัดทีมได้ เราจัดทีมดีกว่า ตัวนี้มันอ่อนไปแล้ว เราต้องหาตัวแบบเทพ ตัวดาบตัวนี้เหรอ นี่ตัวนี้ดูแบบน่าจะโหดเหี้ยม จัดทีมใหม่นะใช้ไรกว่าเดิม สายที่3ครับ หาตัวเก่งๆที่สุดครับ เพื่อความสบายของเราเอง เรามาเริ่มกันดีกว่า ตรงยาวๆครับ เจอ หนอนไม้ไผ่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เรียบร้อย รู้สึกเหมือนแบบเราขี้โกงไงไม่รู้ เราตบแรงแรง เจอมอนครับ 18,000ครับไม่รู้เลือดเท่าไหร่ครับเลือดอาจจะประมาณสัก1,000 2,000ก็ไม่แน่ใจ ลงล่างเก็บเพชร แล้วก็ ลงข้างล่างครับ ขาไฟ ธนูไม่มีนะ เก็บยาก่อน ขึ้นมาตบหนูตะเภาอีกตัว ก่อนเจอบอส เดินไปเลย บอสนี่ก็เลือดเท่าไหร่เนี่ยดูไม่ได้ด้วยนะจิ้มตรงบอสเนี่ยมันดูไม่ได้ เฮ้ยไม่ตายโอ้ตัวนี้มันเริ่มถึกขึ้นแล้ว level up อีกแล้ว เราได้ตัวอะไรมาใหม่ นี่ครับตัวคล้ายๆกับพาลาดินหรือแบบตัวถือหอก ได้2ตัวเหมือนกัน แล้วก็ตัวธนู ให้เป็นอะไร ให้เป็นแบบ น้องธนู โอเค เคลียร์ อ้าวไม่ได้สีทอง เฉยเลย มีทางมีดันใหม่เข้ามาครับ มา โอเคเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ